ต้นสาธุชนบ,บริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนนี้หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นเพื่อพ้นจากนรกต่อไปขอย้ำไว้ในตอนต้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงนรกด้วยเปรตด้วยสุรกายด้วยสัตว์ฉันด้วย การปฏิบัติพ้นกันมาถึงว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจําเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็าตามไม่เกิดในอบายภูมิสีแน่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าที่มาในพระไตรปิฎกพระธรรมายเองบวชจากพระไตรปิฎก มีความเลื่อมใสในพระไตรวิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรวิฎกเป็นว่าหลังสูตรพระพุทธเจ้ามีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้อย่าต้องตายไว้เสมอแต่ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่ไม่ได้อ,อาตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ ก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้วก็เลยลืมความตายไม่ได้ทางนี้พ่อเราก็ความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกทีมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่แต่ก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ว็เสมอ เพาะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้ก็แล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนจะได้ไม่ไปเกิดในาบายภูมิม่นรกเป็นต้น้วยการในสองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการในสามรักษาสินห้าให้มัน่นคง ไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนที่มีกำลังใจยอย่างนี้จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอนเขาบรนดาแต่พุทธศานสน,นิกชนผู้เป็นสาวกพอะองค์สมเด็จปจนวรปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกัน แต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนาบายภูมิแน่นอนนี่นก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกำลังใจถึงขั้นนี้แล้วเขย่องแอบแอบไปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นานอย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบ,บอยู่ไม่ให้คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยิน รูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆม,มากๆแอบอยู่นิดๆทั้งนี้กเพราะอะไรเพราะม,มีจิตข้องอยู่ในทรัพย์ยสมบัตินี่ยความจริงบรรดาแต่พุทธบริษัทการที่เกิดในแดงของอบายภูมิเนี่ยมันไม่จําเป็นต้องขาดชิ้นห้าเสมอไปืว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไป แม้แต่อารมณ์ชั่วบ่มมองนิดเดียวบางทีก็ไม่ถึงกับชั่วอย่างโกตุฮนิกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกธรรมดายญญ่าโยมพุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่หกเรื่องโกตุฮริกะตอนที่ห้าในความจริงก็มันนึกแท่งชักหักระดูกใครทั้งหมด อารมใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวน,นี้มันดีกว่าเราเกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาทุกปาา่ายัดจิตไปคล้องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สําหรับตอนนี้หกนี่ไม่ว่าถึงครวาสแล้วลองมาซ้อนกําลังใจพระเนนเราดูบ้างว่าพระเนนเราที่มีกําลังใจดี มีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆปฏิบัติในพระธรรมดวินายดีมากสามารถสามารถสภาวณมในสังโยชน์ในกายนี้ได้คำว่ <c oughs> าสภาวะณมในสังโยชน์หมายความสามารถหักห้างกำลังใจไม่คิดไปตามสังโยชน์ในกาย คัดค้านสัญน์สัญน์คิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมันอ่นในความตายและพยายามทําความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมะพตะอริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินยัยมีวินัยก็เค,คร่งขัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดีแต่ถ้าว่าจิตไปคล่องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้า ความจริงกายคลองแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอธััมเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตก็าไม่ทำไม่ในตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้หากว่าบรรดาพระกวเราเกิดเป็นคนปากเสียใจเสียมีจะมีร่างมีกายเสียสติสมรชัญะไม่สมบูรณ์แบบ ในร่มอิจฉาทศยาคนอื่นไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลวท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นสัตว์ชัยก่อนต้องไปเกิดในเวจีมหานร,รกก่อนอยามพระเทวทัพเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาธรรมพทุพทธศาสตรนิกชนซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าในสมัยของพระองค์เองมีความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆเนะี่ยเมื่อคนที่อยู่กับพบระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้ายันึกว่าดีทุกองแต่ว่าท่านองค์นี้ท่านดีแต่เสียท่าองนีดที่เลวจวัดจัดยกอย่างเช่นเทวทัตเตะโกคาริกาเป็นตน้นอันนี้เลวมากอย่าลืมว่าในสมณใดแต่สมัยปัจจุบันก็ตาม คนหน้าสนักเป็นคนดีแสนดีก็จงยนึกว่าคนในสนักนั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลวแต่สายพึ่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นัวหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตน ไม่ทำตนได้ของความดีลงอบัยภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทำตัวดีมากแต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดใกล้เป็นคนโรภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันว่าน่ากลัวถ้าอย่าเปิดลิฟต์ คงไม่เ่สูงลิบคงต่ำลิบอย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่าองค์นี้ถ้าไม่ได้เลวอย่างนั้นเรื่องของท่านก็มีว่าพระองค์นี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเ็จประสัมาสัมพุทธเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนัะของ์สมเด็จพระงรงสวัสดิโสภาคต่อมาวันหนึ่ง ท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพรสมัยนี้อาจจะเรียกจีวรแพรก็ได้นะเวลานั้นรียกว่็ผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอาตมาก,ก็ไม่รู้จักจะบอกแล้วษณะนาก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำได้นั่นบางทำนี่นี่บางเป็นต้นท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อย แต่คำว่าเนื้อน,น้อยกับผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยู่ตัวหนึ่งนี่ผืนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยท่านเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวยอมพี่สาวทำความสะอาดที่นี้เป็นต้นอาตมาก็จำบารีไม่ค่อยได้จำเนื้อความไม่ค่อยได้ชัด ว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือยอมก็จําไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกัน <c oughs> แต่ไม่ได้หวังให้ทําใหม่เป็นนล้วพี่สาววิโนผ้าของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมากก็ทุบเสื้อใหม่ทําเสื้อใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสังจากได้มาทําให้ละเอียดดีแล้ว ก็ยอมเยม็บแล้วก็ยอมเสร็จผู้ง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแพรก็ได้สมัยนี้นะสมัยนี้เทียบกับแพรหรือป่นเสร็จแล้วก็ไปให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแต่านพระธิษัทั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมาก <c oughs> ป่วยมากจะไม่สามารถจะครอนยีวรน,นี้ได้เห็นผ้ายีวรที่พี่สาวนําไปให้ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนํามาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมากอาศัยกําลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาท่ทพพุทธบริษัททางไปก็ดูจริยาคือกําลังใจของทองท่านด้วย ท่านมีกําลังใจสะอาดมากเขาบอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อาตมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทําไมท่านก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควรกการที่จะรับไว้เพราะผิดประวิน,นัยผู้บาิสายไทยๆก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการข,มรขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอืน่น พิสาก็ว่ากว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่านเมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทำทุบเสื้อใหม่สางเสมือใหม่เอาได้ออกมากรอกเสื้อใหม่ทําใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กๆเนื้อถึงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพิสาบอกตามความเป็นจริงท่านก็นยอมรับเห็นว่าไม่ผิดพระวิไนไย ที่สาวไปแล้วถ้าก็อยากจะออมจิวรผืนนี้แต่มันอมไม่ไหวก็ป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกไม่กลักในะจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทนันได้อมจีวรท่านก็ถึงไก้ความตายก็ราศยที่จิตแทนยีกถึงคุณพระรัตนตรยัยเจ้ความจริงวินัยท่านไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทำวินัยไม่ได้เลย แต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้าอาศัยที่มีจิตใจห่วงผ้ามากตายแล้วแทนนี่ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นทเนทวโลกความจริงบนบารมีของท่านน่ะถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดการรู้จักกันมาว่าเทวดาชัาา้นดุสิตนี่จะต้องเป็นเทวดา จะต้องเป็นคนที่มีบรารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปอาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยไดยิในใครท่านพูดท่านบอกว่าฉันดุสิตนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตที่มีบรารมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธบิดาคือบิดาของพระพุทธเจ้า สองพระพุทธมารดา <c oughs> แลวก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรือถูกก็ไม่ทราบก็รูความว่าพระองค์นี้เนะี่ยมีบารมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิตได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครัง้งนั้นของท่านเพราะจิตเะว่ามประวัติถึงจีวร แทนที่จะเกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกรีบของจีวรในกรีบของจีวรน,นี่บรรดาธรรมปุธบรัษัทถ้าเกิดเป็นเลนไอ้เลนนี่ตัวเล็กมากเรามองในสายตาปเปล่าดนงตาธรรมอายุตั้งเจ็ดสิบนี่ไม่เห็นแน่บางทีใส่แว่นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนร้อนตะโกนกันหนาดไหนหูพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่ แต่ว่าท่านก็ย่องเกิดเป็นย่องเอาไปเกิดเป็นเลนที่ตามพระวิน,นัยบรรดาแต่พระบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์ปรดกได้เท่านั้นต้องไปก่ายก่อนตายร่ว <c> ม <oughs> มอบให้ไปก่อนตายจึงจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสงฆ์ข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายฟังแล้วก็โปรดจําไปด้วยว่าตมาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วรายกฏว่ามีคนบางคนมาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้าง เป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้างเป็นคนนั่นบ้างเป็นคนนี้บ้างแล้ทรัพย์สมบัติส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนนั้นกรรมาการจะทำยังไงก็ต้องประชุมสงให้สงลงมติว่าสงเห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแล้นก็ได้แนะนำให้ท่านบุนันทราบ ก็เรื่องนี้ให้อาตมามอบธรรมานะมอบไม่ได้เพราะมันผิดในัยยังไงยังไงก็ไม่มอบให้แนแต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไปเองก็แล้วกันอาตมาจะไม่โจุดไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสองแต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้นะแน่เพราะถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสองไปให้ชาวบ้าน เพื่อการมอบหมายเสื่อใงการตามมินัยต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตายอธิบายฟังแล้วเราก็ไม่ห่วงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านหลายแล้วนั่นก็ไม่ยอมรับออกไปบอกว่าถวายสงข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบรรดาเทพุทธบริษัทการนำของสงไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวัง แม้เดือเศษกระเบืแตงแตแกๆเล็กๆชิ้นเดียวเนื้อดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่ดอนุญาตก็ถือว่าเป็นการขโมยของสงผลที่จะพึงได้รับก็คืออเวจีมานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่านจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทสไปอยู่ที่ท่านเถียงอาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าเขินได้ยินเธาถึงได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่านเพราะด้ข,ขืนโตต่อก็ท่านดีไม่ดีอาตมจิตใจอาตมาเศร้าหมองอการโตต่อก็พวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวิน,นัยกำลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียก็เองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังฉะน่ะ้นบขเวรดาญ,ญาโยมพุทตบริษัททุกคนถ้าเป็นลกูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมาดกจากพระได้เมืพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสคัญของท่านมอบเสียก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำวินัยกรรมแล้วก็มีครว,ว่าจะมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะเป็นได้คนนี้จะเป็นได้เป็ข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพูดสำหรับญาโยงก่อนนะถ้าไม่ทําอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำมาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษลักของสงเป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาเราก็ตายเราไม่ได้มาเราก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบสุดเเพื่ดีกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าก็นําของสงไปอย่างน้อยถ้าลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้นาตมาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่จเพึิรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เนี่ยเป็นทรพัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรพัพย์สินดั้งเดิมจากเคราวัสหรือว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรพัพย์สินที่มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถวายมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้วจะถือว่าเป็นทรพัพย์สินส่วนตัวของพระองค์นั้นได้ แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนที่ก็เรียกว่าเงินหรือของสาธุคำว่าสาธุคือท่านผู้ให้ให้ดีๆแล้วให้ได้เจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนั้นหลายที่ไม่จะพระไปรับมรดกอย่างนี้ยังไงไงก็ไม่พ้นการตกไม่พ้นการตกนรก เป็นการละเมิดทําลายศรัทธาก็บรรดาจนพุทธบริษัทซึ่งพระพุทธเจ้าทรงปรปับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเพราะเรื่องนี้สั้นมากบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันหากว่าท่านยะวอกอะไรให้กบญาติโยมของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงนิงนทองก็ดี ส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นข่าต,ต่ก็หมายความยังไม่หมดเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาบวชแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ได้ใช้ยังไม่หมดหรือว่าบางทีไปฝาาธนาคารไว้ฝาาธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบี้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบี้ยกองเงินส่วนนั้น ทรัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนใหญ้ญาติท่านได้เพราะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มาไดจากการถวายขบรรดา่ทานพุทธบริษัทสมัยที่เป็น่านแล้วไอ้อาย,ย,ายา่างนี้อยากเข้าไปแตะต้องคิดว่าเป็นส่วนตัวโดยเฉพาะให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายพอระราเป็นพระทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้ ถ้าท่านขืนโอนในกัรรดาญ,ญาจโยมผูของท่านไปท่านเองจะต้องลงเอเวจีมานรกบ,บางท่านอาจจะขั้นอะไรก็เ,เวจีอะไรก็เ,เวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพริสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับใจใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมียุบเรือนในเ,เวจีมานรก ตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติสระก็เรื่องสัน้นไปนําเรื่องอืกก่นเข้ามาะสารประสารให้พอเวลาสําหรับพระติสระนั่นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักอยู่บอความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นมรรสดาบันได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบ พอพ้นจากความเป็นเลนแล้วท่านไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุกสิกรงความก็ทั้งมีความละอายต่อบาปด้วยเอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นผ้าเนื้อละเอียดมาให้แต่ยังบอกว่ารับไม่ได้เออผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้ง พ่สายก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิมแต่ไปสาบไปสางไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้าเนื้อนิ่มเป็นได้เล็กๆทําให้ผ้าเป็นผ้าเนื้อละเอียดน่ารักท่านย่ารับนี่จิตท่านสา,ายขนาดนี้ <c oughs> ก็รวมความว่าท่านพาิสัยตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กๆเป็นสิงอยู่ในกลีบของจีวรน เมื่อพระสงฆ์ตายบอกมาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์อันดาพระทั้งหลายก็ไปจัดการว่าทรัพย์สมบัติของวัาติสระเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบต้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากก็อยู่กับสมเด็จพระพุทธมีรพระผ้าเจ้าก็ไม่แน่นักนะเพราะว่ามาหาเศรษฐีทั้งหลายมีความเคารพอย่างพระอน์นิ่มีผ้าสาดอกเป็นพันพันผืน แต่พรานนทนท่านก็เป็นพระแทบไปที่ไหนท้านก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจกเ็นพระอะไรไม่มีไม่ไม่มี้าหผมไม่พาหผมไม่ดีเก่าเกินไปท่านก็แจกแต่ถ้าทำบุญก็ท่านด้วยไปไม่แปลกอย่างท่านพระติสานี้อาจจะมีเกียวรมากก็ได้เพราะว่าธรรมาสถีบ้างญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะยีงมีการตรวจค้นทรัพย์สมบัติกันมา ยิบอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรคือนั่งเข้าเลนติดสะร้องแต่โกนเสียงดังว่าไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระหูทิพย์เลยฟังแบบสบายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจ้าอยู่ในเรื่อคันธโหด,ยดียืได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบแบบนั้นก็บอกพระอน,นุน เพราะว่านันทาดูกาอนนรีบไปที่คุติทัติสะเดนิบอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไม่ก่อนจะแต่ต้องจากนี้ไปเจ็ดวันอย่าแตะเด็ดขาดวันที่แปดยังแต่ต้องได้พระนนก็ไปบอกแปดท่านที่หลังกลับมาถามองค์พระสงฆ์ททานว่าเป็นเพราะอะไร พระเจ้ากท็ทรงตัดว่าก็เล่นติดสารที่คุณก่อนที่เธอจะตายเธอห่วงจีวรผืนนี้เธอมีความรักในจีวรผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะครองจะใช้ผพพ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มีเธอมาตายที่ก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงจีวร เธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าอยู่อยู่เจ็ดวันเพราเลนมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้ก็อะตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่อยู่นี่ถ้าไม่มีใครฆ่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันมันก็เลน เจ็ดวันแล้วเล่นตรงนั้นจะตายตายแล้วไปเกิาดเป็นเทวดาบันเทวดาบนสวรรค์ชันดุสิตนีบ่บรรดาญาโายพุทจบริษัททั้งหลายถึงแม้ว่าท่านทั้งหลายจะมีความรู้สึกถึงความตายเป็นปกติและก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆและก็มีศีลบริสุทธ์บางท่านหรหลายท่าน อาจจะคิดว่าถ้าเราตายเท่านี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพรจจะเจ้าทรงตรัสว่าผู้คนประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจําเป็นยี่เกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นชื่ออ,อบายภูมิสี่รายการไม่สามารถจะตดต้องแต่ต้องทันใดอบายภูมิสี่คือนรกเปรตอสุรกายสติรฉาน แต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติดสาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วนะ่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆได,ได้อีกทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแล้วก็เลิกกันถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใส ดังนการที่บรรดาเต็มพุทธบริษทัททหลายจะทรงกําลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดีในกานนุสติเป็นประจําใจจนเป็นฌานจงเป็นของดีมากซึ่งทัท้งเด็ก็ผู้มีพระภาคสอนละไว้เพื่อไม่หลงไปในไบยูมิต่อไปอาณาบรรดาแต่พุทธบริษทัททหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบอกว่าเวลาบอกว่าหมดเวลาแล้วประกาศแล้ว ไปลองกริ้งกริ้งไปเป็นของตั้งเวลาเว่าหมดเวลาสามสิบนาทียังขอลาก่อนอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามางคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดา,ฤฤาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี